สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผม Mystery World ของเราเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีเรื่องราวที่ดูจะเป็นปริศนานะครับผมแล้วก็มีการทดสอบจริงๆเนี่ยเกิดขึ้นมาด้วยนะแล้วแบบว่ามันเป็นเรื่องราวที่ผมเห็นแล้วแบบเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ผมช็อกที่สุดเลยก็ว่าได้อะคือแบบเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอวะเรียกได้ว่าแบบนี้มันก็มีด้วยเหรอเพราะอะไรครับเพราะเรียกได้ว่าในวันนี้เนี่ยเราจะพูดกันถึงสีนะแล้วแบบโดยปกติเราพูดถึงสีเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้สึกถึงอะไรมากถูกไหมหรืออาจจะมีความรู้สึกบางอย่างเกิดขึ้นก็เป็นไปได้ถูกป่ะเราทุกคนล้วนมีประสบการณ์เกี่ยวกับสีกันหมดแหละถ้าเราไม่ได้ตาบอดอะนะแน่นอนเลยครับเราไม่ได้ว่าคนตาบอดอะไรนะแต่แบบในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาพูดถึงความรู้สึกที่ทำให้คนเราเนี่ยเปลี่ยนไปเมื่อเรามองสีครับคือเราจะบอกก็แบบเออสีน้ำเงินเนี่ยมันดูเป็นสีโทนเย็นสีแดงสีโทนอุ่นถูกป่ะให้ความรู้สึกแตกต่างแต่ทีนี้เองเนี่ยมันมีการศึกษาเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ได้บอกว่ามีสีสีหนึ่งเนี่ยเป็นสีที่ทำให้เราอ่ะอ่อนแอลงครับเมื่อเรามองมันอารมณ์เหมือนแบบซูเปอร์แมนโดนคริปโตไนท์อย่างเงี้ยเหรอคือเรามองสีนี้ปุ๊บไอ้เหี้ยเราอ่อนแอลงเลยมันเป็นไปได้จริงๆเหรอนะครับผมเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราจะเอาความรู้ตรงนี้แล้วก็เรื่องราวนี้มาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนั่นเองเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับเรื่องราวในวันนี้เนี่ยมันคือเรื่องราวของสีชมพูครับผมที่เป็นเฉดถ้าเป็นรหัสสีเนี่ยจะเป็น เอฟ เอฟ เก้าหนึ่ง เอ เอฟ นะครับหรือว่าสีชมพูที่เราเรียกกันว่า Baker Miller Pink นะครับก็คือสีชมพูที่มันจะออกแนวแบบขาวๆสว่างๆหน่อยสีสีนี้ทำไมมันถึงทำให้เราเนี่ยแบบว่าอ่อนแอลงได้เลยครับแค่เรามองเราจะอ่อนแอลงได้เลยอย่างนั้นเหรอเรื่องราวเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นนะครับผมที่ชายที่มีชื่อว่าอเล็กซานเดอร์ชาลส์ครับตัวของเขาคนนี้เนี่ยนะครับผมต้องการจะทำการทดลองว่าสีเนี่ยจะส่งผลอะไรต่ออารมณ์หรือว่าส่งผลอะไรต่อฮอร์โมนหรือว่าส่งผลอะไรต่อแบบว่าร่างกายของเราเนี่ยแบบยังไงบ้างดีเนี่ยเขาก็แบบโอ้โหสนใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากอยากศึกษาเรื่องนี้เป็นอย่างมากแล้ววิธีในการที่เราจะศึกษาเรื่องนี้เราทำยังไงนะครับมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากหรอกครับก็แค่ตัวของอเล็กซานเดอร์ชาลส์เนี่ยก็นั่งจ้องสีต่างๆนั่นแหละครับแล้วก็เรียกได้ว่าดูว่าสีไหนเนี่ยมันมีปฏิกิริยาอะไรต่อร่างกายของเขาไหมมันทำให้เขาเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะครับและกลายเป็นว่าเรื่องราวที่ดูไม่น่าเชื่อนี้นะครับมันกลับส่งผลจริงๆนะครับสีบางสีเนี่ยทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยเต้นเร็วขึ้นแล้วสีบางสีเนี่ยก็ทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเต้นน้อยลงให้รู้สึกสงบหรือให้รู้สึกแบบไม่ได้แบบรู้สึกจะขยับร่างกายอะไรมากมายเนี่ยได้ขึ้นมาเลยจริงๆนะครับซึ่งทีนี้เองเนี่ยหลังจากที่อเล็กซานเดอร์ชาลส์เนี่ยเฮ้ยได้ลองแล้วรู้สึกว่ามันมันเกิดผลจริงๆอ่ะมันได้ผลเว้ยมันมันเป็นเรื่องจริงนะแต่แบบว่าการที่เรามองสีแล้วเรารู้สึกไปคนเดียวอ่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องจริงเลยก็ได้ถูกไหมมันอาจจะเป็นความรู้สึกส่วนตัวหรืออะไรก็ว่าไปนะครับทีนี้เองเนี่ยนะครับผมการจะพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องจริงได้เนี่ยจำเป็นต้องให้คนอื่นเนี่ยมาลองดูด้วยถูกไหมแล้วก็เห็นไหมว่าแบบผลลัพธ์มันผลลัพธ์เดียวกันนะ เขาก็เลยได้ไปทดลองเพิ่มเติม โดยจากการที่ตัวเองทดลองเนี่ยได้พบว่าสีชมพูอันนึงเนี่ยโอ้โหมองแล้วแบบหัวใจเนี่ยมันเต้นลงแบบเยอะมากเลย มันเต้นแบบช้าลงสุดๆจนรู้สึกว่าร่างกายเนี่ยมันอ่อนแอเลยครับ ก็เลยไปให้ผู้ชายอีก หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนเนี่ยดูสีชมพูนี้เหมือนกัน แล้วปรากฏว่าหลังจากให้ผู้ชาย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม คนเนี้ยจ้องสีเนี้ยนะครับผมเป็นเวลาแบบไม่กี่นาทีอ่ะแล้วก็มาลองทดสอบความแข็งแรงผ่านการบีบ แบบว่าบีบแรงบีบมือครับ ปรากฏว่าแรงบีบเนี่ยลดลงได้สูงถึง ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แปลว่าสีเนี่ยเรามองแล้วเราอ่อนแอลงจริงๆ แล้วก็มีการลองเปรียบเทียบให้มองสีอื่นด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าหลังจากทดลองแล้วเนี่ยพบว่าไอ้สีชมพูอันเนี้ยมันทำให้อ่อนแอลงได้นะครับผมทีนี้เองไอการศึกษาเนี้ยอะไรครับเราฟังดูมันอาจจะแบบเฮ้ยแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับ Baker Miller Pink วะอ่าแน่นอนมันคือสีนั่นแหละแต่แบบว่าชื่อครับผมชื่อของคนทดลองมันอเล็กซานเดอร์เชาไม่ใช่หรอไม่ใช่ Baker Miller เรื่องราวเนี้ยมันเริ่มดังขึ้นมานะครับผมในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับเรียกได้ว่าก็มีทหารสองคนเนี่ยเกิดไอเดียนะครับผมแบบว่าคุกทหารในอเมริกาเนี่ยนะครับโอ้โหเพื่อลดความรุนแรงเนี่ยไหนๆสีนี้เองเนี่ยเรามองแล้วอ่ะมันก็อ่อนแอลงถูกไหมงั้นลองทาสีคุกดีกว่านะครับตัวของจีนเบเกอร์กับลอนมิลเลอร์นะครับได้จัดการนะครับผมให้มีการทาสีคุกขึ้นมานะครับกลายเป็นสีอีชมพูอันนี้แหละมันก็เลยเป็นที่มาของชื่อนะครับผม Baker Miller Pink นั่นเองแล้วสิ่งที่น่าตกใจไปกว่านั้นนะครับผมก็คืออัตราความรุนแรงเนี่ยลดลงจริงๆนะครับแล้วนับตั้งแต่นั้นเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามีคุกหลายๆที่เนี่ยเฮ้ยเอาทาสีชมพูบ้างเลยนะครับผมแบบทำตามกันหลายที่หลายแห่งนะครับหรือรวมไปถึงโรงพยาบาลเกี่ยวกับจิตเวชอะไรต่างๆเนี่ยคลินิกแบบเยาวชนอะไรแบบเนี้ยก็เอาสีชมพูไปทากันใหญ่เลยครับหรือรวมไปถึงล็อกเกอร์ทีมของแบบการแข่งอเมริกันฟุตบอลเนี่ยแบบว่าทีมเจ้าบ้านอ่ะทาล็อกเกอร์ทีมของฝ่ายที่จะเป็นทีมเยือนอ่ะเป็นสีชมพูเพื่อที่ว่าตอนแข่งเนี่ยจะได้อ่อนแอลงนะครับซึ่งในเวลาต่อมาเนี่ยก็ได้มีการออกกฎนะว่าล็อกเกอร์นะครับผมของทีมเหย้ากับทีมเยือนจำเป็นต้องมีสีเดียวกันเพราะว่าอีเรื่องสีชมพู Baker Miller Pink เนี่ยแหละครับแล้วก็นอกจากในอเมริกานะครับผมเรื่องราวนี้เนี่ยก็ได้ถูกนำไปใช้ในสวิตเซอร์แลนด์ด้วยเหมือนกันนะแต่ก็ไม่ได้ใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับผมทำให้ก็เรียกได้ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยก็มีคนหลายๆกลุ่มนะพยายามที่จะลองศึกษาเรื่องราวของสี Baker Miller Pink เนี่ยขึ้นมาอีกหลายครั้งซึ่งก็เรียกได้ว่าในแต่ละครั้งเนี่ยก็มีผลที่แตกต่างกันออกไปนะครับก็มีการศึกษาที่ได้ผลตรงกันเนี่ยก็มีอยู่หลายอันเหมือนกันแต่การศึกษาที่ได้ผลแบบคละๆกันเนี่ยก็มีอยู่บ้างแล้วก็การศึกษาที่ได้ผลเนี่ยนะครับผมแตกต่างกันไปเลยแบบว่ามองแล้วไม่เห็นช่วยอะไรเลยเนี่ยก็มีผลเหมือนกันซึ่งก็มีคนเนี่ยตั้งทฤษฎีกันมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะใช้ได้ผลในบางที่ที่มีวัฒนธรรมเป็นแบบหนึ่งแต่ใน บางที่ที่เราแบบมองสีสีนี้เป็นตัวแทนของอะไรอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ช่วยนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้เนี่ยมีการพูดถึงเรื่องราวของดิสนีย์แลนด์นะครับผมที่ดิสนีย์แลนด์เนี่ยเริ่มต้นในอเมริกา แล้วมันมีธีมแบบว่ามีความสีม่วงอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งสีม่วงเนี่ยนะเป็นตัวแทนของแบบเวทมนต์ความลึกลับอะไรแบบเนี้ยนะครับผมแต่เรียกได้ว่าพอมาอยู่ในยุโรปเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่ได้ปังปั้วเหมือนในอเมริกา เพราะว่าคนยุโรปเองอ่ะไม่ได้มองสีม่วงมีแบบความหมายเดียวกับอเมริกาอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าทำให้คนก็บอกว่าโอเคสีชมพูเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวแทนของผู้หญิง มันอาจจะเป็นตัวแทนของแบบความน่ารักความแบบอ่อนโยนอะไรแบบนี้นะครับทำให้เรียกได้ว่าในบาง culture ในบางวัฒนธรรมเนี่ยเวลาเรามองสีชมพูเข้าไปเนี่ยนะครับเราอาจจะรู้สึกถึงความแบบอ่อนโยน ความเป็นตัวแทนของความผู้หญิงในตัวเราเนี่ยขึ้นมาอะไรแบบนี้ทำให้เราลดความรุนแรงลงหรือเปล่า แต่อันนี้เองก็ยังไม่ได้มีการทดสอบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นข้อสันนิษฐานที่ตั้งกันขึ้นมา แต่อย่างไรก็ดีในการศึกษาของเรื่องราวสี Baker Miller Pink อ่ะก็มีอันที่เหมือนว่าได้ผลค่อนข้างจะหลายอันอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเองก็ยังอาจจะไม่สามารถสรุปได้ว่ามัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า แต่ก็ค่อนข้างจะมีแนวโน้มอยู่บ้าง และอาจจะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ไม่ได้เกิดขึ้นในทั่วทุกที่อะไรแบบนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงไปในอีกหลาย ๆ เรื่องนะครับ ยังไงก็อาจจะต้องรอดูการศึกษาเพิ่มเติมในอนาคตเพิ่มมากไปกว่านี้อีก และนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวที่น่าสนใจของสี Baker Miller Pink นะครับ สีที่เรียกได้ว่ามองแล้วเราจะรู้สึกอ่อนแอลง ซึ่งผมมองแล้วนะครับผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเท่าไหร่นะครับ หรือเราอาจจะมองนานไม่พอก็ไม่รู้ หรือมันรู้สึกจริงๆ แต่เราอาจจะไม่ได้รับรู้ถึงมัน แต่อันนี้อาจจะเป็นที่ผมคนเดียวก็ได้ เพราะว่าผมเองอ่ะเป็นคนที่หัวใจเต้นค่อนข้างช้าครับ แบบว่าเต้นไม่ได้เร็วเท่าไหร่อ่ะ มันก็เต้นอยู่ที่แบบ หกสิบเจ็ดสิบ อะไรแบบนี้ มันก็แบบ อืม เราแปะดูอ่ะมันก็เท่าเดิมอ่ะ แต่แบบว่าถ้าในกรณีของคนที่เต้นร้อยกว่าเนี่ย แล้วแบบลงมาเหลือ แปดสิบ อะไรแบบนี้ มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยหลายๆคนก็ลองดูนะครับ หรืออาจจะมีอีกปัจจัยก็คือเราจ้องสีในคอมเนี่ย เราอาจจะต้องลองแบบปริ้นสีนั้นออกมาเป็นแบบกระดาษ แล้วลองจ้องในสีที่เป็นกระดาษแทน เพราะว่าแสงจากคอมมันอาจจะส่งผลอะไร มี blue light มีอะไรแบบนี้ถูกไหม ก็เรียกได้ว่าถ้าลองในแบบกระดาษอาจจะได้ผลอีกแบบหนึ่ง ถ้าท่านผู้ชมอยู่บ้านแล้วว่างๆเนี่ยอยากจะทดลองก็ลองได้นะ แล้วก็เรียกได้ว่าฝากมาคอมเมนต์บอกผลให้เราได้รับรู้ด้วยก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็คือเกร็ดความรู้รอบโลกที่เราได้นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้นะ ก็เรียกได้ว่าดีใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาเล่าความรู้ให้กับทุกคนฟัง ยังไงในวันนี้กระผมขอลาไปก่อนกับรายการ Mystery World นะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World ครับ